ซุปตาจากคัมโบเดีย
โอ้คู่นี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนคู่แต่คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเปลี่ยนแล้วดูดีกว่าเดิมครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่าด้วยเวทครับเวทประมาณนี้นี่ครับตัวเท่านี้ห้ามกระพริบตาไปไหนครับ
โอ้ โห โอ้
อันนี้ผมการันตีได้เลยครับว่าคู่นี้ครับนี่ครับ
โอ้ โห โอ้โห
เปิดมาธนัญชัยครับมีตะบัดโดนคอเลยครับ ทูนยังไงฮะอยู่กลางเวทีค่อยๆสื่อเข้าหานี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
เอาละครับศึกแห่งศักดิ์ศรีที่อะไรก็เอามาแลกไม่ได้แล้วครับนอกจากชัยชนะเท่านั้นครับ ทูนเทียร่าเชื่อว่าท่านผู้ชมแล้วก็แฟนมวยชาวไทยนี่รู้จักดีแล้วครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ใช้สังเวียนในประเทศไทยนี่แหละครับสร้างชื่อให้กับตัวเองครับ จนเขาก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ครับเป็นนักชกแนวหน้าของกัมพูชาครับ
อืมไม่ผิดครับแล้วดูครับฝีไม้ลายมือครับ ทูนเทียร่าครับอ๋อขยับเข้าไปครับ ทางด้าน ธนนชัยครับธนัญชัยครับขยับเข้าไปครับอืม รูปร่างสูงกว่าก็จริงครับแต่ช่วงชกนี่ต้องบอกว่าห่างกันเพียงแค่สองเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ต้องบอกว่านี่คือ RWS ครับยกแรกนี่มีความหมายมากๆครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ทั้งคู่อาจจะยังเกรงๆครับแม่ยังออกอาวุธไม่ค่อยถนัดครับเนี่ยฮะมีแข้งขวาของธนัญชัยครับยังออกไม่เข้าครับแล้วดูครับ
โอ้โห
ทูนครับนี่ครับแม่ออกทีมันหนักมันน่ากลัวเหลือเกินครับ
แม่สาวเสียงท่านผู้ชมแฟนมวยชาวต่างชาติที่มาตีตั๋วชมเกาะติดขอบเวทีครับจังหวะที่ทูนเทียร่าออกอาวุธนี่โอ้เสียงเชียร์มากันกระหึ่มเลยครับเอ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางเวิร์กพอยต์กดหมายเลขยี่สิบสามจะเชียร์ใครก็ส่งแรงใจกันไปครับ
มียักคิ้วครับส่งยิ้มให้ทีนึงครับ เจ้าธนัญชัยครับโอ้นี่ครับปักศอกขึ้นไปครับเอาครับยิ้มคืนเหมือนกันครับทูนเทียร่า
โอ้ โห
นี่คือศึกแห่งรอยยิ้มหรือเปล่าฮะคู่นี้ครับเนี่ยฮะดูฮะสังเกตฮะการตั้งไม้ตั้งมือครับนี่ครับหมัดหนึ่งสองครับโอ้โห
โอ้ โห
แม่แล้วแข้งของธนัญชัยนี่ต้องบอกว่า ตะบัดขึ้นคอได้เร็วมากครับแต่เมื่อกี้นี่ยังไม่โดนครับเอาละฮะยังคงเดินหน้าต่อครับนักชกจากกัมพูชาครับนี่ฮะสังเกตการวัดระยะด้วยแขนครับดูครับ
โอ้โหเจาะยางเอ้าเอ้า
นี่ฮะ
ยังไงแม่พอเตะได้นี่แกกำลังจะเข้าไปโถงแต่ว่าพอเช็คอาการธนัญชัยไม่เป็นอะไรบ้างนี่แกเบรกเลยครับถือว่ามีสติแล้วก็ควบคุมเกมได้ดีครับทางด้านของทูนเทียร่า
โอ้เหมือนเสียหลักเฉยๆครับ
อ่า
อ่า
ไม่กลัวด้วยดูดิโอ้โห
เอาครับ สูสีเหลือเกินครับโอ้
เอาแล ว
นิดเดียวครับเฉียวไปนิดเดียวครับ
ดาวดวงใหม่หรือเปล่าทูนเทียร่า
แม่
อ่าอยู่ในใจแล้วแหละผมว่า
แม่แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธใกล้เคียงกันครับคนหนึ่งเนี่ยตั้งรับอีกคนหนึ่งเดินนะครับท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยให้คะแนนไปด้วยครับอย่าลืมครับว่ากติกา
โอ้โห
RWS เราจะไม่มีการเสมอในทุกๆยกจะต้องหาผู้ชนะให้ได้ครับ
ครับรายการนี้ครับแฟนมวยชาวกัมพูชานี่ติดตามเยอะครับ ว่าถือว่าทูนเทียร่านี่เป็นหนึ่งในชกที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับบรรดาเหล่านักสู้ของกัมพูชาได้เป็นอย่างดีครับและ RWS ราชดำเนิน World Series ของเราก็ยินดีต้อนรับนักสู้จากกัมพูชาทุกท่านด้วย
ไปดูครับเรื่องของการแก้เกมครับเป็นอย่างไรครับของทั้งสองมุม
RWS ราชดำเนิน World Series ครับยังอยู่กันที่บ้านมวยไทยครับเวทีราชดำเนินเวทีมวยไทยแห่งแรกของโลกครับเอาเดินต่อครับ Thoeun Theara หมัดกับเข่าแลกกันครับใครอยู่ใครไปน่าสนใจมาก
คะแนนที่ออกมาครับยกแรกครับเป็นทางด้านธนัญชัยครับที่ชนะไปสามเสียงครับสิบต่อเก้าครับยกนี้ออกมาแบบไหนครับอองตวน
แม่ต้องดูครับแล้วดูสังเกตการออกเข่าของธนัญชัยครับแกยกขึ้นมาเลยหูแต่โดนหมัดลูกนี้ครับแม่มียิ้มเลยครับบอกแทงมาสิแทงมาสิหมัดมาแล้วครับเนี่ยครับมันต้องบอกว่าเป็น
โอ้ โหโอ้ โอ้โห เอา
โอ้โห เนี่ยครับเป็นการวัดกันระหว่างอาวุธที่ถนัดของตัวเองครับคนหนึ่งมีหมัดอีกคนหนึ่งมีเข่าครับ
เอาละที่มาของฉายาเจ้ายาวครับไอ้การยาวดูครับเดินเสียบเข่า ธนัญชัยที่สองพี่น้องครับแสงมนงแสงมณีชูเจริญที่ปราบมาหมดแล้วครับเบอร์ต้นต้นเบอร์ top top ของเมืองไทย
ไปครับไปต่อครับแต่ Thoeun Theara บอกไม่กลัวครับ ใหญ่ขนาดไหนครับ
ยกมาตรงๆเสียบกลางหน้าอกเลยครับถือว่าเป็นสไตล์โดยเฉพาะจริงๆครับแต่ดูครับดูนะครับยังคงต่อยครับเนี่ยครับต่อยท้องต่อยท้องมีอาการหรือเปล่ามีอาการไหมล่ะคุณหมอตอนนี้
เอาเอาเอาสิเอาสิเข่ากับหมัดจิ้มไปที่ท้องเหมือนกันเอาจังหวะนี้เตะขวากระเด้งเลยครับ Thoeun Theara แม่ถือว่าเป็นนักชกที่มีความกล้ามากๆครับ Thoeun Theara ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยครับ
เอาครับโอ้โหนี่ชื่นชมครับ สู้กันได้ขนาดนี้ครับที่นี่เลยครับ RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับ ไปต่อครับ Thoeun Theara ขยับเจอหมัดครับ ตอนนี้นี่ออกมาชกในเกมรับตั้งแล้วก็เตะซ้ายครับหมัด โอ้เน้นที่หมัดอย่างเดียวครับธนา Thoeun Theara ทีไปก่อน
เออเนี่ยแต่ต้องอย่างนี้ครับต้องเดินเบียดแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้ธนัญชัยเนี่ยเดินเนี่ยไม่ดีครับแต่พอเป็นเกมรับของธนัญชัยเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับสำหรับของทูนครับ เนี่ยฮะเนี่ยหันมามองเวลากันเล็กน้อยครับ กรรมการแยกออกมายังคงเดินต่อครับ เดินต่อแล้วออกได้ไหมเนี่ยฮะธนัญชัยตอนนี้คือตั้งรับแล้วไม่ถอยแล้วมีหมัดทั้งสองเหมือนกันหมัดก็มีครับยังไงครับ
โอ้ดูครับไม่หล่นครับแล้วก็แข้งขวาครับจะ เตะก้านคออีกทีครับยังยิ้มได้ทุน Thoeun Theara โดนหมัดอีกทีครับโอ้โหตอนนี้นี่เลือกครับธนธนัญชัยครับเลือกครับ บัตรยาวเลือกครับตอนนี้ครับไปต่อครับ
โอ้โห เอาแล้ว
โอ้ ขวางแล้วเสียบครับ
สวมวิญญาณโหดครับธนัญชัยโอ้โหกะกระซวกกะขยมกะถล่มให้จบเกมในยกนี้ให้ได้ครับแต่ว่า Thoeun Theara ไม่ยอม
โอ้ดูครับความโหดครับพอๆกันครับความโหดความเดือดครับแลกกัน หมัดโดนอีกแล้วครับทูนครับ จะแก้ยังไงครับเอาครับต่อยได้เหมือนกันครับ ล็อกวงในรวบมากรรมการแยกก่อนครับ
แต่ต้องยอมรับว่าวันนี้ธนัญชัยเองก็วางแผนมาดีครับเพราะว่าแกก็ไม่กลัวหมัดครับมีหมัดกระแทกหมัดหน้าครับใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับเนี่ยฮะแต่ต้องดูฮะยกนี้เหมือนจะ มั่นใจหรือเปล่าครับแม่แล้วหมดยกกันไปครับแม่คนนี้ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่มีเอกลักษณ์นะฮะชกไปด้วยแลบลิ้นไปด้วยฮะ
เออผมกำลังจะดูว่าฟันยางยากันฟันเขามีรูหรือเปล่าครับ ถึงแลบลิ้นออกมาได้นะฮะ เออเอาครับไปดูการแก้เกมกันก่อนครับของทั้งสองมุมครับ มาดูกันครับว่าคะแนนที่ออกมายกที่สองเนี่ยออกมาสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับเป็นทางด้านธนัญชัยครับที่เป็นฝ่ายชนะไปครับมาดูกันครับยกสุดท้ายครับ ทูนเทียร่าขยับเข้าหาครับ นักชกจากประเทศกัมพูชาครับวันนี้แฟนคลับฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งเพื่อนบ้านของเราเนี่ยดูกันเพียบเลยครับ
ก็เป็นอีกรายการแล้วครับที่เปิดโอกาสครับให้เหล่าบรรดานักสู้ครับจากทั่วทุกมุมโลกแล้วครับได้มาโอ้ย แม่ฤาษีบทยาครับแต่ว่าลืมซื้อยาครับร้านขายยาข้างปากทางปิดครับ
ปิดแล้วครับดึกแล้วครับปิดแล้วครับโอ้แต่โดนยังโดนหมัดอยู่ครับ
อุ้ย เอา เอา
โอ้ แกยังสู้นะครับแล้วก็สู้ได้ดีด้วยนะครับทางด้านทูนเทียร่าครับ ไปต่อครับ เตะซ้ายสกัดไว้เตะขวาอ้อโดนหมัดเอา
โอ้มาเอาเอาเอาอุ้ย
โอ
แม้
เฉียว่ครับเฉียวครับเฉียวครับมีหวาดเสียวเหมือนกันครับเอาครับ ระฆังยังไม่หมดเวลายังไม่หมดยังจะมีโอกาสนะครับ
อย่าทันเลอะทะล่าเปิดหน้าเปิดตาครับธนัญชัยเพราะว่าทูนเทร่านี่เน้นหมัดมาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับดูครับ แม่ต่อยได้ดีเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องแล้วครับ
ยังครับแหมต้องต้องมีอาวุธที่มันต่อเนื่องมากกว่านี้ครับหรือไม่งั้นก็พลังหมัดครับต้อง รุนแรงกว่านี้ครับ
ตอนนี้ทางด้านของธนัญชัยเองก็ดูมั่นใจมากเลยครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าได้เปรียบมาสองยกแล้วครับนี่ครับมีการพูดคุยกันด้วยครับไม่รู้ว่านักมวยทั้งสองคนเนี่ยพูดอะไรกันฮะโอ้โหแล้วดูฮะ ต้องบอกว่าการง้างหมัดของทูนในวันนี้เนี่ยทำให้ ธนัญชัยเนี่ยต้องบอกว่าเห็นเลยครับแล้วต่อยไม่โดนครับ นี่ฮะแล้วดูหู
โอ้โหโอ้โหดูหมัด แม่นี่ถ้าช่วงชกใกล้ๆกันนี่ได้ลุ้นเลยครับทางด้านของทูนครับสิ่งที่ทูนเทียร่าแสดงให้เห็นนะครับนั่นคือสปิริตนั่นคือความใจกล้าของเขาครับเขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่าเขาเนี่ยเป็นรองแล้วก็เสียเปรียบทางด้านของธนัญชัยแต่เขาก็สู้ครับสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองครับให้ชาวโลกได้รู้ครับว่าเขาก็คือหนึ่งในนักสู้ ที่มีความเป็น muay thai ครับให้ชาวโลกได้รู้ครับ
โอ้นี่แหละครับคือสิ่งที่ ยิ่งกว่าการต่อสู้บนเวทีครับ เอาครับเดินต่อครับเตะขวาบังได้ต่อยซ้ายก็ยังไม่เข้าเป้านะครับ สายตาก็ยังมุ่งมั่นเหมือนเดิมครับทูนเทียร่าครับสิ่งนี้ต้องชื่นชมเลย
ถูกต้องครับนี่ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าสภาพร่างกายเนี่ยดีมากเลยแล้วก็แสดงให้เห็นเลยว่า มีใจรักต่ออาชีพตัวเองจริงๆครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะยังออกอาวุธไม่เข้าเนี่ยแต่แกดูต่อยแล้วมีความสุขครับก็ยังคงพยายามต่อครับ นี่แหละฮะชีวิตนักกีฬาครับวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราครับแต่ต้องชื่นชม Thananchai ด้วยครับวันนี้แก้เกมมาได้ดีมากๆเลยครับ
เชื่อเหลือเกินว่าผลงานของทูน เทียร่าในไฟต์นี้ครับติดตาตึงใจแฟนมวยทั่วโลกแล้วครับพูดง่ายว่าเข้าตาครับ ไม่ใช่พลิกนะครับเข้าตาแบบว่าประทับใจในฟอร์มการชกของเขาครับได้มาอีกแน่นอนแล้วครับนักชกรายนี้ครับ แฟนมวยกัมพูชาก็โหลดแอปพลิเคชัน Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามรอไว้เลยครับได้ดูแน่ๆครับ
โอ้นี่ครับ แบบนี้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับนี่ครับเอาครับ
We go to the judges' scorecard. All three judges have scored thirty to twenty-seven. Ladies and gentlemen, we have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Thananchai.